สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาถ่ายวิดีโออันนี้นะครับ ไม่ใช่ ผมจะมาของเล่น นี่ไฮเปอร์เรสกิวนะครับ มันชื่อว่าไอตัวสีแดงมันชื่อไฮเปอร์เรสกิวนะครับ นี่ พอซื้อมาก็ต่อไปไม่เลยนี่ เอาขาเนี่ย ขาเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวโชว์ให้ดู เนี่ย ขา เนี่ยแบบเนี้ย ต่อเข้าไป นี่ ให้มันเป็นแบบนี้ แล้วก็อันนี้เหมือนเดิม นี่ นี่ไฮเปอร์เรสกิวเท่ไหม วันนี้ผมจะถ่ายนานเลยนะครับ ตอนนี้ตอนมืดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมค่อยดูตอนเช้าครับ คลิปผมอะ คลิปไหม ในคลิปผมอันเนี้ยเดี๋ยวค่อยดูตอนเช้า หนูจะลงคลิปตอนนี้เลยครับ นี่แบบนี้ นี่ต่อแขน ต่อแขน นี่ แล้วก็แบบนี้ เอาปืนใส่เข้าไป นี่ เอาปืนใส่เข้าไปในมือแล้วครับ เนี่ย นี่แล้วก็เอาต่อข้างหลัง นี่ เอาต่อข้างหลังนะครับ นี่ <laughs> เห็นไหม ดู คอยดูนะครับ นี่ พรบพรบ <laughs> ไอ้ นี่ตั้งไงด้วย <laughs> เหมือนว่ามันจะบินได้แล้วครับ นี่ นี่ พอลลี่มานี่หน่อย นี่ พอลลี่ <laughs> เฮ้ย ไอตัวสีเขียวมานี่หน่อย ขอบคุณ นี่ไอตัวสีเขียว <laughs>
เจ็บนะ
นี่ไงไฮเปอร์เรสกิวขอดู วิ่ง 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 ต้องยืนได้เลยนะครับ ยืนแบบสบายสบาย อย่างเงี้ย ยืนแบบสบายสบายเนี่ย ดู เนี่ย ยืนแบบสบายสบาย มันอะ นี่ <laughs> ดู นี่ ยืนแบบสบายสบาย ถ้าจะถอดชิ้นส่วนอะ ต้องทำแบบนี้ครับ นี่ ถอดหัวนี่ออก แล้วก็ถอดแขนนี่ครับ นี่ แล้วก็ถอดแขนอันนี้ นี่ อันนี้นะครับ โอ้ <laughs> เอ้ย <laughs> ผมแขน กุ้มกุ้มกุ้ม นี่ ก็นี่ นี่ แล้วก็นี่ ถอดขาอีกข้างหนึ่ง แล้วก็แค่นี้เสร็จแล้ว ถ้าจะถอดชิ้นส่วนอ่ะต้องวางนี้นะครับ นี่ พอจะใส่ชิ้นส่วนอ่ะต้อง สอนไปแล้วนี่นะ <laughs> แบบนึง นี่ต่อหัวแบบนี้ เพื่ออะไรจะแย่เลยนะครับ ผมท้อ <laughs> ตุ่มตุ่มตุ่ม นี่พอใช้ชิ้นส่วนก็เป็นแบบนี้ นี่ วอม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 วอ นี่มัน เอ้ย เอ้ยโอ้ พลาสติกก็แน่นดีนะครับ มันแข็งกันไปหมดเลยนะครับ นี่ ลักษณะก็ดีนะครับ และถ้าแปลงร่างต้องทำถอดปืนก่อนนี่วางไว้ตรงโซฟา แล้วก็ ถอดนี้ออกก่อน แล้วก็อันนี้นะครับแบบนี้ นี่ไม่ใช่ นี่กางแขนออกก่อน นี่ กางแขนออกก่อนแล้วก็ฮุบแบบนี้ แล้วก็ แบบนี้ นี่ มันจะมีที่ล็อกอยู่ไว้นะครับ นี่ แล้วก็เสียบเข้าไป นี่ เสียบเข้าไปให้เป็นแบบนี้ นี่แบบนี้เหมือนกันเลย นี่ต้องทำแบบนี้ นี่ส่วนนี้นะครับขาต้องทำฮุบ นี่ ต้องเสียงดังเลยครับนี่ฮุบ อันนี้ต้องใช้แรงนะครับเนี่ยต่อขาแบบนี้ มันจะมีที่ล็อกไว้อยู่เนี่ย เห็นไหม นี่ แล้วก็เอาขึ้นมา แต่ยายผมกลัวมันหักอ่ะ นี่แล้วก็ทำแบบนี้ นี่ แล้วก็ต่อขาให้เป็นแบบนี้ ต้องหลุดนะครับ นี่ทำแบบนี้ ใช่ไหม แล้วก็ทำแบบนี้นะครับ นี่ เนี่ย แบบนี้มันก็เป็นรถแล้ว เอา แล้วรถเอา นี่ แล้วก็วาง นี่ แล้วก็ นี่ เห็นไหม เห็นไหม ชู ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ